จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้น3รัฐจ้ะของวันที่ 30 กันยาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ ถึงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของหุ้น3รัฐที่เราให้ไปวันที่ 29 กันยายนเนาะว่าผลออกมาเป็นจังใดจ้ะเราก็ไปเบิ่งผลหุ้นแรกก่อนเนาะจ้ะของหุ้นอังกฤษเนาะหุ้นอังกฤษเราให้ไปฟัน2วิ่งรูด3กับ2ผลที่ออกมาจ้ะบนออก816ล่างออก06จ้ะ เฮากะบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะสำหรับหุ้นอังกฤษกะมีเข้าบ้างหลุดบ้างกะบ่ว่ากันเนาะจ้ะ เฮากะไปเบิ่งผลต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะ หุ้นเยอรมันจ้ะเฮากะให้ไปฟัน7วิ่งรูด6กับ7จ้ะ ผลที่ออกมาจ้ะบนออก527ล่างออก71จ้ะเฮากะเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเป็นตัว เน้นตัวเจาะแตกกันไปเลยเนาะจ้ะเนาะก็ไปเบิ่งผล ของบนก่อนเนาะจ้ะบนก็แตกไปก็คือ เขาเป็นตัวฟันวิ่งรูด7จ้ะออก27เนาะจ้ะแล้วก็มาตรงกับตัวที่เราให้ไปจ้ะเป็นตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวจ้ะเล่นไปกลับน้ำเนาะ เฮาก็แตกบนกันไปจ้ะแล้วก็ไปเบิ่งล่างจ้ะก็เขาเป็นฟันวิ่งรูด7เนาะจ้ะก็ออก71กะเขาตัวเน้นตัวเจาะเฮาคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ไปกลับน้ำจ้ะ เฮาก็แตกบนแตกล่างกันไปเลยเนาะจ้ะสำหรับหุ้นเยอรมันดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องช่อน ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่เนาะเฮาก็ปังไปเนาะเนาะเนาะจ้ะสำหรับหุ้นเยอรมัน ก็ไปเบิ่งผลต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะ ว่าออกตัวใดเนาะ หุ้นรัสเซียจ้ะ เฮาก็ให้ไปฟัน6วิ่งรูด7กับ6จ้ะ ผลที่ออกมาบนออก713ล่างออก18จ้ะ เฮากะเข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่ง7เนาะจ้ะออก713ดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อนจ้ะสำหรับหุ้นรัสเซียเฮากะเข้าบนกันไปเนาะจ้ะเนาะ พากันได้หลายได้น้อยกันบ่ เบิ่งผลรายงานกันแล้วเนาะจ้ะของวันที่29กันยาก็ไปตามต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทาง หวยหุ้น3รัฐวันที่30กันยาเนาะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮากลับไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ากลับมาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่30กันยานะจ๊ะเฮาก็มีแนวทางให้เทิงของหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันแล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะเฮากลับไปเบิ่งแนวทางหุ้นอังกฤษก่อนเลยเนาะจ้ะ สำหรับหุ้นอังกฤษจ้ะก็ไปเบิ่งโตเด่นก็ให้เด่น1กับ เด่น2จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน2วิ่งรูดก็ให้1กับ2จ้ะ ไปเบิ่งโตเน้นแล้วก็โตรองเนาะจ้ะมาเบิ่งโตเน้นกันก่อน โตเน้นก็ให้21 29 28 27จ้ะ ก็ไปเบิ่งโตรองเนาะจ้ะ โตรองก็ให้14 15 16แล้วก็17จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะ ก็ให้เล่นไปกลับนำจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อเด้อจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวของหวยหุ้นเนาะก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าก็ลองเอาไปเล่นเป็นแนวทางกันเบิ่งจ้ะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดเนาะ เฮาก็เบิ่งแนวทางจากของหุ้นอังกฤษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่จ้ะ สำหรับแนวทางจากของหุ้นเยอรมัน ก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนเลยเนาะจ้ะ ก็ให้เด่น9กับ เด่น0จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะ เฮาก็มาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันเก้าจ้ะ วิ่งรูดก็ให้0กับ9ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นก่อนตัวเน้นก็ให้98 99 90 91จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้05 06 07 08จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะ ก็ให้แนวทางให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อเด้อจ้ะสำหรับที่เฮาให้ไปเนาะตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะสำหรับหุ้น ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น เฮาจะแนวทางก็คือจะเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าเนาะจ้ะก็ลองเอาไปเล่น กันเบิ่งเนาะจ้ะสำหรับผู้ชื่นชอบฟันวิ่งรูด เฮาก็เบิ่งแนวทางหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นรัสเซียจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขเฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะ สำหรับหุ้นรัสเซียก็ไปเบิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะ ก็ให้เด่น0กับเด่น1จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน0วิ่งรูดก็ให้1กับ0จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้01 02 03 04จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้14 15 16 17จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะ ก็ให้แนวทางให้เล่นไปกลับนำเนาะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ๊ะเฮาก็สิเน้นย้ำเสมอ ว่าหวยหุ้นนะจ๊ะของตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าก็ลองเอาไปเล่นเป็นแนวทางกันเบิ่งจ้ะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูด เป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่ 30 กันยาไปแล้วนะจ๊ะเบิ่งโตเด่นโตเน้นกันไปแล้วจ้ะ เทิงของหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเราก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเพื่อเราจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เราคิดไว้เนาะ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า